สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมชานันท์มวยหูครับ ชานันท์มวยไทยออนไลน์ หรือท่านใดนะครับอยาก สนใจตัวช่วยหน้าตู้ ฟังแบบลายเสียงไม่มีค่าใช้จ่าย ใต้คอมเมนต์ใต้โปรไฟล์นะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ ฟังมวยหู รู้ข้อมูล ชี้ตัวเล่น เน้นกำไรกับเซียนมวยชื่อดัง นานาทัศนะจากเซียนมวยชื่อดังหลายๆคน ในกลุ่มมวยไทยออนไลน์ วี ไอ พี รับข่าวสารวงการมวยครับ เนื้อตัวน้ำหนักเลทนะครับ ข้อมูลต่างๆ ฟอร์มหลัง ก็อย่าลืมครับ ใต้คอมเมนต์ ใต้โปรไฟล์ ใต้หน้าช่องของเรา มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับ มวยไทยออนไลน์นะครับ อยู่ผมและก็ทีมงานนะครับ ก็มาสรุป ทั้ง สี่ คู่นะครับสำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับ คู่แรกครับมองไปที่ผักบุ้งครับเพชรเกียรติเพชรมวยเจ้าบ้านหน้าเสือสีเสื้อดี ราคาไปไกลไปก่อนนะครับ ส่วนคู่สองคู่สองชอบทีมพระเบรกคอมแบกครับปล่อยเวทขึ้นมาได้ใหญ่ หน้าวัดหน้าลุ้นหน้าเล่นนะครับหน้าส่วนคู่สามครับชอบไปที่มาวิน ศูนย์กีฬาห้วยต้มครับได้สดได้ร่างกายชกมวยไทยห้ายกสม่ำเสมอกว่า ส่วนคู่เอกนำรายการครับมองไปที่โฟกัสสิทธหารเอกครับโฟกัสแอสสันปะตอง หน้าเสือบรรยากาศคู่ขี้สูสี แต่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าศึกหน้า สวัสดีครับ